สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคนครับ วันนี้ก็เข้าป่าแล้วครับ หลังจากว่างจากงานบวชแล้ว สามเขาก็บ่แล้วดอกครับ เห็ดกำลังออกว่าซั่น เขาเก็บไปได้คนละสามสี่กะต่าล่ะ เลยลองมาเลาะเบิ่งพี่น้อง ว่าสิมันคือเขาบ่ ไปดูนำกันเลยครับ โอ้ย เห็ดถ่านพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่าน กำลังขึ้นนี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็ดถ่านเลือด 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 นี่ กำลังจุ่มๆ ก็มีพี่น้อง นี่ครับ กำลังเก็บนี่ กำลังเก็บครับเลยนี่ พี่น้อง เก็บเห็ดนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ก็ดอกจุ่มๆ ครับนี่ นะครับ นี่ครับ โอ้ มาพ้ออีก นี่ครับ กำลังบานๆ นี่ครับ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านก็เอาเด้อพี่น้อง เอาไปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บคือกันเด้นี่ ก็เลือกเอาแหละครับ อันไหนเป็นตาเอา อันไหนมันบานแฮงก็บ่เอา ออกดำๆ เนาะ นี่ ตอนนี้อันไหนแก่มันยังกะบ่เอาเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ออกได้จังได๋เป็นแป้นนี่บ่มีไผเห็นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เก็บตัวแล้วเนาะ โอ้ นี่ เห็ดเผิ้งยูคา เห็ดเผิ้งขมเฮานี่แหละครับ นี่ก็มีครับนี่ ปาดน้องนี่ บังหญ้าอยู่ บ่มีไผเห็น ออกอวบๆ ใหญ่ๆ เลยนี่ สองดอกอยู่นี่ เผิ้งขมก็แซ่บคือกัน พ้อเห็ดขมอีกครับนี่ สองดอกครับ เห็ดขม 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 เห็ดหยังนี่ น้าสาวก็บ่ค่อยทันทัดปานใดเด้อเห็ด จักเห็ดเผิ้งเขา จักเห็ดเผิ้งขมแล้วครับ ก็สองดอก สองดอก เรื่องเห็ดบ่ค่อย เห็ดเผิ้งนี่บ่ค่อยปานใดครับพี่น้อง บ่ค่อยฮู้ แยกแยะบ่ค่อยออก สีม่วงๆ มันมีหลายแบบ เห็ดเผิ้งเขาก็ม่วงก็มี เห็ดเผิ้งขมม่วงก็มี เอ้ย นี่ดอกจุ่มดอกน้อยๆ ไปแทงไหนล่ะ เห็นเมื่อกี้นี่ เอ้า นี่ดอกหนึ่ง กำลังจุ่มขึ้น อ๋อ ย่างมาโดนเติบไปแล้วครับ แวะมาเบิ่งแถวป่ายูคาครับ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งขม เผิ้งยูคานี่แหละ แต่ก็ฮอยเขาเผาครับ เขาเผาไปมันก็ไหม้เบิด มันก็บ่ค่อยมีเชื้อขึ้นครับ เห็นอยู่ห่างๆ พี่น้อง หากดอกงามอยู่นี่ครับ เห็นบ่ ตะกี้มาหลายครับ เก็บได้เป็นกะต่าเลยครับ แต่มื้อนี้มาบ่เห็นเห็ดเลย มันว่ามันแป้นครับ เพราะว่ามันโดนเผาไปครับ เชื้อมันก็เลยบ่เกิด ออกมาออกเทิงโพนพี่น้อง ข้างล่างบ่ออก นี่ครับ กำลังจุ่มครับพี่น้อง เอ้ย มาออกเกินโพน ทั้งโพน ทั้งโพน นี่ก็จุ่มหน่อยบ่เอา กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันนี่ มันกำลังจุ่มๆ ต้องมาอีกสองสามมื้อนะมาเบิ่งนี่ ดอกหนึ่งครับนี่ ครับ ห่างๆ พี่น้อง เห็ดก็ออกหลายอยู่ แต่ไผหมานไผหมานมัน โอ้ย หาเห็ดก็หายาก คนมาหาทีหลังครับ นี่ดอกหนึ่งครับนี่ เห็ดเผิ้งยูคา ขมๆ หน่อยๆ ดอกน้อยๆ อยู่ในเหง้ายูคาเลยพี่น้อง ดอกจุ่มๆ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวนี้มันอยู่ใต้กาบมัน เอา เก็บมาคือกันเลยนี่ นี่ครับ มันหมาน มันหมาน โอ้ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ตัดขาถิ่ม นี่ดอกหนึ่ง เอา บัง อึ๊บ พออีกแล้วพี่น้องนี่ นี่กอไม้นี่ นี่ครับ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เก็บกอแดงกะ เอ้ย ถ่านเห็ดหยังกะบ่เห็น นี่ดอกหนึ่งครับ มาดอกสองดอก ก็เอา ตื่มกันไป เห็นเอาเสียม หาเห็ดก็หายาก คนเขาหาแต่เช้าก็บ่อึดแล้ว ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่ หลงตาได้จังใดนี่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ครับ ใหญ่หนึ่งเลยนี่ เห็ดเผิ้งเขา เก็บติแล้ว เก็บติแล้ว ป๊าด พี่น้องเบิ่งขานี่ ปื๊ด พี่น้อง เออ แกงเสียกสามดอกสี่ดอกมั่งเด้ แกงหนึ่งเลย พอเพิ่นเห็น ป๊าด พี่น้อง
เอาไปเดี๋ยวก็พอ
มันเก็บมาหลายก็เลยเป็นใบน้ำกัน
อวสานแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว กลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวซับเสียนนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวพบปนอยู่นี่
ของยายล้อม
ยายล้อม นะซัก
ของน้ำมาลัยอยู่น้ำ
น้ำมาลัยอยู่นี่ครับ
เสียงไว้อยู่นี่หลายเติบ
นี่ครับ นี่ รวมกันสิได้แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง เห็ดอ่อนไหวแล้วครับ ยังว่ากัน ช่วงเห็ดได้หลายกับบ่ได้มา
มันมีเวลา
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ เก็บเห็ด
ค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ตอนเปิดคลิปบ่เห็นสองคนนี่เลยครับ ต่างคนต่างไป
ข้าวอยู่เฮ็ดหนังว่าเท่า
ครับพี่น้องครับนี่ ของปลาลิ้นครับ
กระตาหนึ่งนี่แหละเขาได้
เต็มกระตาครับ นี่ แต่พวกพวกนี้เห็ดถ่านครับนี่
ปลาลิ้นยามันรวม
อันนี้ครับ
บ่ขมแน่นั่น ไอ้ตอนนั้นบ่ขมแน่นั่น
นี่ประมาณผักเอาผัก เออ พอเรา
เดี๋ยวจะโลเนียได้นี่
เห็ดรวม เห็ดรวม ปาดขาก่อนครับ จั่งไปต้มน้ำลวกครับผม